จะเป็นยังไงครับเมื่อโจรหนุ่มดวงซวยดันไปงัดรถคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้อยู่ข้างทางแต่ความวุ่นวายมันดันเกิดขึ้นเมื่อเขาดันติดอยู่ข้างในและไม่สามารถออกมาได้และก่อนจะไปรับชมกันสปอยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่เมืองเมืองหนึ่งณประเทศอาร์เจนตินาครับและหนังก็ได้แสดงให้เราเห็นบรรยากาศโดยรอบของเมืองที่มีทั้งรั้วลวดหนามและก็กล้องวงจรปิดอยู่เต็มบ้านคนไปหมดมันแสดงให้เราเห็นว่าในเมืองเมืองนี้มักจะเกิดการขโมยกันอยู่บ่อยครั้งจนผู้คนต้องเริ่มที่จะปกป้องตัวเองและก็ทรัพย์สินของพวกเขาแล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกของเราครับโดยพ่อหนุ่มคนนี้เขาก็มีชื่อว่าซีโร่ซึ่งก็แน่นอนครับเขาก็เป็นโจรนั่นเองและในเช้าวันนี้ซีโร่ได้เดินมาสะดุดกับรถ เอส ยู วี คันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางซีโร่ไม่รอช้าหลังจากที่ดูแล้วว่ารถคันนี้ไม่มีคนเขาก็ได้ใช้ลูกเทนนิสและก็บีบลมเข้าไปสะเดาะประตูอย่างง่ายดายซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความมืออาชีพของเขาหรือว่าไอ้รถคันนี้มันออกแบบมาไม่ดีพระเอกของเราถึงได้เปิดมันง่ายขนาดนี้และพอเข้ามาได้ครับซีโร่ก็เริ่มงัดแงะอุปกรณ์ต่างๆในรถทันทีเพื่อที่จะเอาไปขายโดยก็เริ่มจากหน้าจอคอนโซลกลางแถมเมื่อเปิดไปเจอแว่นเขาก็เอามาใส่แล้วก็เก๊กไปหนึ่งทีซีโร่ก็ใช้เวลาอยู่ในรถไม่นานเมื่อเขาได้ของทั้งหมดที่เขาต้องการแล้วก่อนที่จะไปเนี่ยเขาก็ไม่ลืมที่จะฉี่ใส่เบาะหลังเพื่อเป็นการเยาะเย้ยให้กับเจ้าของรถแต่ถ้าว่าเมื่อซีโร่พยายามเปิดประตูรถออกไปครับประตูมันดันล็อกและไม่สามารถเปิดได้ซะงั้นซีโร่พยายามเปิดประตูทุกบานในรถซึ่งก็แน่นอนประตูมันก็ล็อกทุกบานเช่นเดียวกันก่อนที่ซีโร่จะได้ปีนไปยังเบาะหลังแล้วก็ใช้ขากระแทกเข้าไปที่กระจกและก็ดูเหมือนกระจกของรถคันนี้มันก็จะแข็งแรงเป็นอย่างมากครับมันไม่มีแม้แต่ริ้วรอยให้เราได้เห็นเลยแถมเมื่อเขาพยายามที่จะกดสตาร์ทรถมันก็กลับไม่ติดเช่นเดียวกันเมื่อความพยายามไม่เป็นผลซีโร่ที่เริ่มเหนื่อยแล้วก็หงุดหงิดก็ได้คิดอะไรบางอย่างโดยเขาก็ไปหาเครื่องมือต่างๆภายในรถมาแล้วก็ได้ใช้มันฟาดเข้าไปที่กระจกอย่างแรงเรียกได้ว่าฟาดไปก็โมโหไปครับแล้วก็ทำแบบนี้อยู่หลายครั้งเลยและก็ดูเหมือนมันจะไม่ใช่กระจกธรรมดาแต่ดันเป็นกระจกนิรภัยนั่นเองมันไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนจากการทุบเลยก่อนที่ซีโร่จะได้เปลี่ยนมาเป็นการแงะแผงที่ประตูแทนแล้วเขาก็ได้ใช้มือยัดเข้าไปและพยายามดึงอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเปิดประตูรถแต่แล้วซีโร่ก็ดันพลาดโดนเข้ากับเหล็กแหลมเกี่ยวเข้าไปที่แขนของเขาจนเกิดเป็นแผลขนาดใหญ่พร้อมกับมีเลือดที่ไหลออกมาในตอนนี้เรียกได้ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ยิ่งโมโหแล้วก็หงุดหงิดแบบสุดๆสาบานเลยว่าถ้าออกไปได้ไอ้รถคันนี้ต้องถูกเผาอย่างแน่นอนแต่ซีโร่ก็ถือคติที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาได้งัดพรมที่พื้นขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าพอจะทำอะไรได้บ้างซึ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็ทำให้เขาถึงกับเซ็งอีกเช่นเคยครับพอพื้นมันดันเป็นเหล็กหนาพร้อมกับรอยเชื่อมมาอย่างดีเหมือนกับว่าไอ้รถคันนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อขังคนยังไงอย่างนั้นในท้ายที่สุดซีโร่ก็เลยได้งัดไม้ตายสุดท้ายออกมาครับซึ่งก็คือปืนพกในกระเป๋าของเขาที่เขานั้นพกมาด้วยนั่นเองเขาได้จ่อไปที่กระจกหน้ารถพร้อมกับลั่นไกปล่อยกระสุนออกไปแต่ความหวังที่จะได้ออกไปมันก็ดันกลายเป็นความโชคร้ายแบบสุดๆครับเมื่อกระสุนที่ถูกยิงออกไปมันดันชิ่งกลับมาแล้วก็พุ่งใส่ขาของเขาแบบเต็มๆซีโร่นี่ก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแบบสุดๆไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเขามันถึงได้ซวยขนาดนี้หลังจากนั้นเขาก็เลยได้ถอดเสื้อและก็เอามาพันขาเพื่อห้ามเลือดของเขาเอาไว้ และเมื่อซีโร่พยายามใช้โทรศัพท์เพื่อโทรไปขอความช่วยเหลือไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้แบตมันก็ดันรู้งานแบบสุดๆใช่แล้วครับแบตมันหมดลงแบบไม่ใยดีเลยทันใดนั้นเองก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาทาลิปที่กระจกของรถคันนี้ซึ่งซีโร่ก็ได้เอาหน้าเข้าไปแนบใกล้ๆแล้วก็พยายามตะโกนพร้อมกับใช้มือทุบกระจกเรียกผู้หญิงคนนี้ซึ่งก็แน่นอนครับเธอไม่ได้ยินซีโร่เลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ได้เดินจากไปปล่อยทิ้งพระเอกของเราเอาไว้พร้อมกับความสิ้นหวังจนเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วในตอนกลางคืนซีโร่ก็นอนจับแผลเอาไว้ด้วยความทรมานแบบสุดๆซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาสังเกตเห็นกับจิ้งหรีดตัวหนึ่งที่มันส่งเสียงร้องออกมาอย่างน่ารำคาญซีโร่ด้วยความหงุดหงิดก็พยายามจะทุบมันทิ้งแต่ก็ยังโชคดีที่เขายั้งมือไว้ได้ก่อนแล้วก็ด้วยความเหนื่อยล้าครับซีโร่ก็เลยได้เผลอหลับไปก่อนจะตื่นมาในตอนเช้าของอีกวันพอตื่นขึ้นมาก็มีอาการกระหายน้ำเป็นอย่างมากเขาก็เลยได้หยิบน้ำขึ้นมากินแต่ดันซวยเหลือแต่ขวดเปล่าและก็ไม่มีน้ำสักหยดด้วยความที่ไม่มีอะไรทำพระเอกก็เลยเอาวิทยุที่งัดไปในตอนแรกใส่กลับเข้าไปคืนเพื่อที่จะเปิดอะไรฟังแก้เบื่อซึ่งก็ยังโชคดีครับที่มันดันมีเพลงอะไรเขาฟังเพื่อ enjoy กับชีวิตที่สิ้นหวังและในขณะที่เขากำลังใช้ชะแลงกระแทกเข้าไปที่ประตูอยู่นั้นมันก็ได้มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาที่รถคันนี้ซีโร่ก็ไม่รอช้ารีบรับสายในทันทีซึ่งมันก็เป็นเสียงของหมอที่มีชื่อว่าเอลิเก้ครับและก็แน่นอนเอลิเก้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้เองเขาโดนปล้นมาแล้วยี่สิบแปดครั้งและถ้านับครั้งนี้ด้วยก็เป็นยี่สิบเก้าพอดีซีโร่พอได้รู้ว่าหมอเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็เลยบอกให้หมอปล่อยเขาไปสักทีเถอะซึ่งหมอเอลิเก้ก็บอกให้ซีโร่ใจเย็นๆก่อนพวกเรายังมีเวลาคุยกันอีกเยอะเลยเอลิเก้ก็เลยได้อวดรถคันนี้ว่ามันถูกออกแบบมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะทั้งเรื่องความปลอดภัยการเชื่อมต่อเขาสามารถควบคุมได้จากมือถือในระยะไกลแถมรถคันนี้มันก็ยังกันกระสุนและเก็บเสียงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระจกก็ไม่ต้องพูดถึงมันถูกติดฟิล์มดำไม่ให้มองเห็นเข้ามาข้างในได้แถมก็ยังบอกต่อด้วยว่ามีที่ที่เดียวที่ไม่กันกระสุนก็คือถังน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรของตัวรถถ้าอยากตายเนี่ยก็ยิงได้เลยก่อนที่เอลิเก้จะได้ยิงคำถามหาพระเอกครับโดยเขาก็ถามว่าแกจะทำยังไงถ้าจับได้ว่าลูกของแกเป็นขโมยซึ่งพระเอกของเราที่ไม่อยากเล่นเกมตอบคำถามก็เลยได้สวนกลับไปว่าเขาก็ไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจตอนนี้เขาหิวข้าวแล้วก็คอแห้งจะตายอยู่แล้วแถมก็ยังได้ขู่หมอด้วยว่าถ้าเขาออกไปได้เนี่ยเขาก็จะตามไปฆ่าไอ้หมอและก็ครอบครัวของมันแน่นอนซึ่งเอลิเก้ที่ได้ยินเขาก็ตัดสายของพระเอกไปแบบดื้อๆเลยหลังจากนั้นอยู่ๆแอร์ในรถมันก็ทำงานของมันเองซึ่งซีโร่ก็ดีใจเพราะในรถตอนนี้มันก็ร้อนมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานแอร์มันก็ลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆจนทำให้ซีโร่ในตอนนี้เขาก็ถึงกับหนาวสั่นกันเลยทีเดียวครับซีโร่ก็พยายามหาวิธีปิดมันทั้งกดปุ่มนู้นปุ่มนี้สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผลเรียกได้ว่าในตอนนี้พระเอกของเราก็หนาวแบบสุดๆเขาได้ฉีกเศษกระดาษแล้วก็เอามันมาอุดตามช่องแอร์เอาไว้พร้อมกับได้หยิบเอาแผ่นรองเท้าเอามาใช้คลุมร่างของเขาเอาไว้ครับและเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานหมอเอลิเก้ก็เลยได้โทรกลับเข้ามาหาพระเอกอีกครั้งพร้อมกับคำถามเดิมเลยครับว่าถ้าลูกของแกเป็นขโมยเนี่ยแล้วแกจะทำยังไงถ้าตอบถูกเนี่ยเขาก็จะยอมให้น้ำกับซีโร่ พระเอกก็เลยบอกว่าถ้าลูกของเขาเป็นขโมย เขาก็จะดึงหูแล้วก็พาไปส่งตำรวจ ซึ่งก็แน่นอนครับ มันไม่ใช่คำตอบที่เอลิเก้ต้องการ คำตอบที่ถูกเนี่ยก็คือ นายควรจะสอนลูกของนายเอง เพราะเขานั้นเป็นลูกของนาย ในตอนนี้ซีโร่ก็เริ่มหงุดหงิด และก็ไม่เข้าใจว่าไอ้หมอเนี่ยจะเล่าให้เขาฟังทำไม ทั้งที่เขาไม่ได้อยากฟังเลย พร้อมก็ได้ถามว่าแกเป็นหมอประเภทไหนกันวะ ที่ปล่อยให้คนกำลังจะตาย ซึ่งหมอเอลิเก้มันก็ได้กวนพระเอกไปเรื่อยครับ ก่อนจะได้ตัดสายของพระเอกทิ้งไป ในเวลาต่อมาก็ได้มีรถตำรวจขับมาจอดที่หน้ารถคันนี้ พระเอกก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าเขาคงรอดแล้วแน่ๆ ยอมให้ตำรวจจับดีกว่าจะต้องมาตายแบบนี้ พระเอกก็เลยพยายามเคาะเรียกพร้อมก็แหกปากตะโกนอยู่นาน แต่ปรากฏว่าตำรวจกลับไม่ได้มาช่วยเขาแต่อย่างใดครับ แต่ดันมาเขียนใบสั่งแล้วก็แปะไว้หน้ารถคันนี้ซะงั้น และนี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ซีโร่พบเจอแต่ความสิ้นหวังซ้ำแล้วซ้ำซาก ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้ยังไง และในเย็นวันนั้นอยู่ๆฝนมันก็ตก ซีโร่ก็ได้แต่ทำปากแล้วก็จินตนาการว่าตัวของเขาได้กินน้ำฝน ทันใดนั้นหมอเอลิเก้ก็ได้โทรกลับมาหาอีกครั้ง แล้วก็บอกกับพระเอกว่าถ้าแกอยากจะกินน้ำเนี่ยก็บอกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขบัตรประชาชนของแกมา แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกตำแหน่งของน้ำให้ โดยความที่พระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้วครับ ก็เลยได้ยอมบอกไป แล้วก็แน่นอนครับหมอเอลิเก้ก็ได้บอกตำแหน่งน้ำให้กับพระเอกรู้ว่ามันอยู่ข้างหลังของรถ ซีโร่ก็ได้งัดแผงประตูออกมา แล้วก็ได้เจอกับสายยาง พร้อมกับมีน้ำไหลออกมา เขาได้ต่อมันเข้าขวด พร้อมกับกระดกดื่มด้วยความกระหาย จนเมื่อเวลาผ่านไปถึงตอนกลางคืนครับ พระเอกก็เริ่มเพ้อครับ เขาพูดไปเรื่อยเปื่อยคิดถึงเรื่องเก่าๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าจิ้งหรีดตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเพื่อนแก้เหงาของเขาไปแล้ว ในเช้าวันต่อมาซีโร่ก็พยายามใช้ชะแลงงัดไปที่ประตูอีกครั้ง เขาทำแบบนี้วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สภาพของเขาในตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแย่ เขาเจ็บปวดและก็มีไข้ พอแผลที่ขาของพระเอกในตอนนี้มันก็เริ่มติดเชื้อแล้วก็เริ่มมีหนองออกมา เรียกได้ว่าสภาพของพระเอกตอนนี้นี่แย่สุดๆครับ โดนยิงไม่พอยังต้องมานอนฟังหมอเอลิเก้เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตอีก จนเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วในเช้าวันต่อมา พระเอกที่ตื่นขึ้นมาด้วยความหิว พอไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้ว ก็ได้หยิบเอาสมุดคู่มือรถมานั่งฉีกแล้วก็กินซะอย่างนั้น แต่ยิ่งกินมันก็ยิ่งทำให้เขาคอแห้งเข้าไปใหญ่ครับ เพื่อความอยู่รอดซีโร่ก็เลยได้ฉี่ใส่กระบอก แล้วก็เอามากินวนกลับเข้าไปในร่างกายอีกครั้ง เรียกได้ว่าฉากนี้พระเอกของเราก็แทบอ้วกกันเลยทีเดียวครับ เกิดมาเพิ่งจะเคยกินฉี่ตัวเอง ต่อมาก็ได้มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นโจรนั่นเอง ได้พยายามมางัดรถที่พระเอกอยู่ พระเอกก็ยังไม่ทันที่จะได้ดีใจ ไอ้โจรคนนี้มันก็ดันถูกชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาชาร์จตัวเอาไว้ได้ก่อน เรียกได้ว่าถ้าเป็นโจรในเมืองนี้แล้วเกิดถูกจับได้เนี่ยก็โดนกระทืบยับเลย พร้อมกับได้เรียกตำรวจมาจับไอ้หนุ่มคนนี้ไป ซีโร่ที่ได้เห็นก็น่าเสียเลย ได้แต่คิดในใจว่าทำไมต้องเป็นกู พอตกกลางคืนหมอเอลิเก้ก็ได้โทรมาอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้พระเอกเลือกที่จะไม่รับสายครับ เพราะไม่อยากฟังประสบการณ์ชีวิตของหมอ และในฉากนี้ซีโร่ก็เกือบที่จะกินจิ้งหรีดตัวนี้เข้าไป แต่มันก็กลายเป็นเพื่อนแก้เหงาของเขาไปแล้ว เขาก็เลยยอมปล่อยมันไป สักพักก็มีคู่รักคู่หนึ่งดันพากันมานัวเนียที่ข้างรถของพระเอก ซึ่งพระเอกก็ไม่สนใจ คงได้แต่คิดในใจว่านี่พวกเอ็งไม่มีที่อื่นที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆหรอ ในเช้าวันต่อมาหมอเอลิเก้ที่อารมณ์ดีก็เลยได้โทรมาบอกที่ซ่อนของช็อกโกแลตที่หมอซ่อนไว้ในรถให้กับซีโร่ พระเอกก็เลยได้หยิบเอาช็อกโกแลตขึ้นมากินครับ พอได้กินเนี่ยก็เลยมีแรงขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้นเขาก็เลยได้ใช้ชะแลงเจาะไปที่แผงประตูข้างรถต่อ ซีโร่ก็ทำวนเวียนซ้ำๆอยู่นาน จนสุดท้ายในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดี ซีโร่สังเกตเห็นกับรูเล็กๆที่เขาพยายามเจาะมานาน เขาไม่รอช้า พยายามตะโกนออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น แต่ก็แน่นอนครับ ในความโชคดีมันก็มีความโชคร้ายเช่นกัน เพราะในตอนนี้พระเอกก็ดันเสียงแหบและแทบจะไม่มีแรงตะโกนอยู่แล้ว สุดท้ายมันก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย โดยความหมดแรงซีโร่ก็เลยได้มานั่งพักที่เบาะหน้า ทันใดนั้นเองหมอเอลิเก้ก็ดันโทรเข้ามาพร้อมกับบอกว่าเขามีข่าวดีมาบอกกับพระเอกด้วยแหละ คือวันนี้เขาได้เดินทางไปที่บ้านของพระเอก แล้วก็ได้เล่าเรื่องให้ภรรยากับลูกของพระเอกฟังหมดแล้ว พร้อมกับเสนอเงินให้เธอจำนวน หนึ่งแสนดอลลาร์เพื่อเอาไปเริ่มต้นใหม่ และก็เอาไปลงทุนกับการศึกษาของลูก ไม่ต้องมาทนอยู่กับผัวเฮงซวยแบบซีโร่อีกต่อไป ซึ่งก็แน่นอนครับซีโร่ที่ได้ยินเขาก็ทั้งเสียใจแล้วก็โกรธในเวลาเดียวกัน ก่อนที่หมอจะได้เล่าเรื่องที่มันจี้จุดของพระเอกอีกเรื่องครับ ปรากฏว่าประวัติของซีโร่เนี่ยก็โชกโชนไม่เบา เขามีทั้งคดีปล้นและคดีฆ่าคนมากมายก่อนหน้านี้ ซึ่งซีโร่ก็สวนไปว่าคดีพวกนั้นเขาก็ได้ชดใช้กรรมไปหมดแล้วไงจะเอาอะไรกับเขาอีก แต่หมอก็บอกแค่ว่าก็แกมันถูกเลือกให้มาชดใช้กรรมก่อนที่จะได้ตัดสายของเขาไป และในดึกคืนนั้นซีโร่ก็เลยได้ปล่อยจิ้งหรีดเพื่อนรักร่วมชะตากรรมของเขาให้ออกไปข้างนอกเพื่อให้มันได้เป็นอิสระ จากนั้นซีโร่ก็ได้กลับมาพยายามกดปุ่มสตาร์ทรถเล่น เรียกได้ว่ากดไปกดมารถมันดันสตาร์ทติดซะงั้น ซีโร่ก็ไม่รอช้าตั้งใจที่จะขับรถคันนี้ออกจากที่นี่ แต่ด้วยความที่รถมันไม่สามารถใส่เกียร์เดินหน้าได้ พระเอกของเราก็เลยได้ใส่เกียร์ถอยหลังแทน แล้วก็แน่นอนครับซีโร่ก็ดันถอยรถไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างหลังอย่างแรง จนกระจกของรถมันก็แตกออก ซีโร่ไม่รอช้ารีบปีนออกมาจากรถในทันที และสิ่งแรกที่เขาเลือกที่จะทำหลังจากที่ออกมาได้ ก็คือการเดินไปที่ร้านมินิมาร์ทแล้วก็ไปหยิบน้ำกับขนมปังมานั่งกินแบบคนที่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ก่อนที่พนักงานของร้านเธอก็จะได้เรียกรปภเข้ามา พอซีโร่ดันหยิบมากินโดยที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์รปภก็เดินมาแล้วก็บอกให้พระเอกเนี่ยไปจ่ายตังค์แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ โดยความที่รปภก็ตื้อไม่เลิกครับ จนพระเอกของเราก็เริ่มหงุดหงิด เขาก็เลยได้ควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่รปภคนนี้ไปหลายนัดเพื่อตัดรำคาญ ก่อนที่ซีโร่จะได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาบนรถอีกครั้ง เรื่องทั้งหมดเมื่อกี้มันก็เป็นเพียงความฝันของซีโร่เท่านั้น ด้วยความท้อแท้และก็หมดหวังพระเอกของเราก็เลยตัดสินใจหยิบเอาปืน และก็หวังที่จะปิดชีวิตตัวเองลงให้มันจบๆไป ซึ่งในตอนนั้นหมอเอลิเก้ก็ได้โทรเข้ามาหาเขาพอดี ซีโร่ก็เลยได้จังหวะขู่หมอว่าเขาอยากจะเจอหน้าลูก และถ้าเขาไม่ได้ออกไปจากที่นี่เขาก็จะคอต่อต่อแล้วเกมของหมอก็จะจบลง ซึ่งหมอเอลิเก้ก็ลองวัดใจดูครับ ดูว่าพระเอกจะกล้าทำไหม ปรากฏว่าซีโร่นั้นก็กล้าทำ แต่ดันเป็นโชคดีของหมอที่กระสุนมันดันด้าน หมอเอลิเก้ก็เลยได้หัวเราะแล้วก็พูดเยาะเย้ยว่าทำไมแกมันโชคร้ายจังวะ แม้แต่จะคอต่อต่อก็ยังทำไม่ได้ และเมื่อหมอเอลิเก้ได้พูดจบครับ ตัวของเขาก็ได้สั่งให้ซีโร่มองมาที่ข้างหน้ารถ และเมื่อซีโร่ได้มองไปที่ข้างหน้ารถครับก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนี้ก็คือหมอเอลิเก้นั่นเองและนี่มันก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกเนี่ยได้เห็นหน้าของหมอเอลิเก้หมอโรคจิตที่ได้ขังเขาไว้ในนี้แบบจริงๆเอลิเก้ได้ขึ้นมาบนรถพร้อมกับเอาบุหรี่กัญชามาให้พระเอกสูบไปหนึ่งทีขณะที่หมอกำลังดูแผลถูกยิงที่ขาให้กับพระเอกอยู่นั้นมันก็ได้มีสายจากโรงพยาบาลโทรเข้ามาหาหมอครับซีโร่ที่เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะหนีก็เลยได้เอื้อมไปหยิบเอาปืนแล้วก็ยิงใส่ที่หมอเอลิเก้ไปหนึ่งนัดแต่ด้วยความที่แรงไม่ค่อยมีมันก็เลยทำให้เขายิงพลาดซีโร่พยายามตะเกียกตะกายใช้แรงทั้งหมดที่มีเขาคลานออกจากรถด้วยความทุลักทุเลพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเรียกร้องความสนใจของผู้คนแถวนั้นแต่ในจังหวะนั้นซีโร่ก็กลับโดนหมอเอลิเก้ที่ลงมาจากรถมาจับตัวไว้ได้ก่อนหมอพยายามลากตัวซีโร่กลับไปขังในรถเหมือนเดิมแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ดันมีสายตรวจหญิงปั่นจักรยานมาทางนี้พอดีเธอได้ควักปืนขึ้นมาแล้วก็พยายามเข้ามาระงับเหตุของทั้งคู่พร้อมกับได้วิทยุไปเรียกกำลังเสริมและหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับในตอนนี้กำลังเสริมของตำรวจและก็ชาวบ้านแถวนั้นก็พากันมามุงดูพระเอกโดนจับเป็นตัวประกันเอลิเก้ก็ได้เรียกคะแนนให้กับตัวของเขาเองโดยก็บอกกับทุกคนแถวนั้นว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นโจรที่คอยออกงัดรถและก็บ้านคนมากมายหรือเรียกดีๆว่าขยะสังคมนั่นแหละดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ซึ่งก็มีทั้งชาวบ้านที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยครับแต่ดูทรงแล้วก็จะเห็นด้วยมากกว่าชาวบ้านก็ยุให้หมอจัดการกับพระเอกเลยขืนปล่อยไปเดี๋ยวก็ออกมาก่อเหตุเหมือนเดิมจนสถานการณ์ก็เริ่มวุ่นวายตำรวจก็เลยได้ส่งนักเจรจามืออาชีพมาคุยกับหมอเอลิเก้โดยนักเจรจาคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจูริโอเขาก็เลยได้ถามถึงเหตุผลที่หมอทำไมต้องทำแบบนี้หมอเอลิเก้ก็เลยอธิบายว่าทั้งชีวิตนี้เขาโดนในพวกโจรแบบซีโร่ปล้นมาแล้วหลายครั้งซึ่งทั้งตำรวจและกระบวนการยุติธรรมของเมืองนั้นก็ห่วยแตกเป็นอย่างมากสุดท้ายไอ้โจรพวกนี้มันก็ถูกปล่อยตัวแล้วก็ออกมาก่อเหตุแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าสร้างความวุ่นวายให้กับคนในละแวกนี้อยู่ตลอดผู้คนในละแวกนั้นหลังจากที่ได้ยินหมอเอลิเก้ระบายความในใจพวกเขานั้นก็เห็นด้วยแล้วก็สั่งให้หมอเอลิเก้ฆ่าพระเอกทิ้งได้เลยขืนปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันก็ออกมาทำแบบเดิมนักเจรจาก็พยายามพูดไกล่เกลี่ยให้หมอนั้นใจเย็นลงคุณเป็นหมอที่มีการศึกษาการทำแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยชีวิตคุณมีแต่จะแย่ลงพร้อมกับบอกให้ปล่อยไอ้หนุ่มคนนี้ไปได้แล้วตอนนี้เขาคงได้รับบทเรียนที่ไม่อาจลืมได้ไปทั้งชีวิตหมอเอลิเก้ก็เลยได้สวนกลับไปว่าถ้าเขาไม่ปล่อยแล้วจะยังไงจะฆ่าเขาอย่างนั้นหรอนักเจรจาก็เลยบอกกับหมอว่าไม่หรอกไอ้หนุ่มคนนี้ก็จะตายแต่คุณก็จะต้องอยู่ชดใช้กับสิ่งที่คุณทำต่อไปผู้คนจำนวนมากกำลังจ้องดูคุณอยู่อยู่ที่คุณแล้วว่าจะให้พวกเขาจดจำคุณแบบไหนหมอเอลิเก้ก็ยืนคิดลังเลอยู่นานว่าจะเอายังไงต่อแต่สุดท้ายหมอก็ยอมปล่อยตัวพระเอกไปครับส่วนหมอเอลิเก้เขาก็ไม่ได้มอบตัวแต่อย่างใดเขายกมือขึ้นแล้วก็ค่อยๆเดินกลับเข้าไปในรถก่อนที่จะได้แง้มเปิดหน้าต่างออกมาพร้อมกับได้เอามือถือที่มีเวลานับถอยหลังวางไว้บนหลังคาตำรวจที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยได้สั่งให้ทุกคนรีบถอยออกจากละแวกนั้นทันทีแล้วก็ใช่แล้วครับเมื่อเวลาในโทรศัพท์มันนับถึงศูนย์รถของหมอมันก็เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงพร้อมกับร่างของหมอเอลิเก้ที่ตายไปส่วนซีโร่เขาก็รอดชีวิตแต่ก็ต้องถูกตำรวจจับตัวไปดำเนินคดีต่อไป ในเช้าวันต่อมานักข่าวก็ได้รายงานว่าผู้คนจำนวนมากที่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเสียสละตัวเองเพื่อเรียกร้องและต่อสู้กับความอยุติธรรมและความเฮงซวยของระบบชาวบ้านก็ต่างชื่นชมและก็ได้ตั้งฉายาให้กับหมอว่าเป็นคุณหมอซามูไรที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับความเหลื่อมล้ำของระบบจนเกิดเป็นประเด็นให้ผู้คนในเมืองต้องมาถกเถียงกันว่าพวกเขาจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงต่อไปแล้วก็เป็นอันจบครับกับหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ ห้าจุดเจ็ด คะแนน และเพื่อนๆให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไปเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ